สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาแพทย์ปี 6 จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องภาวะสมาธิสั้นเทียมในเด็กค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทุกวันนี้มีประเด็นที่น่ากังวลใจมากมายเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกค่ะ หนึ่งในประเด็นเหล่านั้นก็มีเรื่องภาวะที่มีแนวโน้มที่จะพบเห็นได้บ่อยมากขึ้น คืออาการที่เด็กทำตัวซุกซน ไม่อยู่นิ่ง ไม่มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดๆ จนไม่สามารถทำอะไรให้สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันได้ หรือที่เรียกกันว่าสมาธิสั้นเทียมนั่นเองค่ะ ภาวะสมาธิสั้นเทียมนั้น เกิดจากปัจจัยด้านสภาพแวดล้อมและการเลี้ยงดู ซึ่งต่างจากโรคสมาธิสั้นธรรมดา ที่สาเหตุเกิดจากพันธุกรรมหรือความผิดปกติของสมองส่วนหน้า โดยทั้งสองโรคต่างก็มีกลุ่มอาการที่สำคัญร่วมกันดังนี้ค่ะ อาการแรกก็คือเรื่องของการซุกซนอยู่ไม่นิ่ง เป็นอาการที่ทุกคนทราบกันดีและพบได้ค่อนข้างบ่อย เด็กจะมีความตื่นตัว มีอาการลุกลี้ลุกลนตลอดเวลา ไม่สามารถควบคุมตัวเองให้อยู่นิ่งได้ ต้องส่งเสียงพูดคุยหรือขยับตัวอยู่ตลอดค่ะ อาการที่ 2 คือการขาดความเอาใจใส่ เด็กจะไม่สามารถมีสมาธิหรือจดจ่อกับสิ่งใดได้นาน มีอาการเหม่อลอยและไม่สนใจรายละเอียดรอบตัว อาจแสดงออกในรูปแบบของอาการขี้ลืม ทั้งลืมทำการบ้าน ทำของหาย เรียกแล้วไม่หัน เพราะเหม่อลอย ทำให้พ่อแม่หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าลูกไม่ฟังคำสั่ง แต่ความจริงแล้วเด็กแค่ไม่สามารถจดจ่อหรือจดจำได้นั่นเองค่ะ และอาการสุดท้ายคือเรื่องของความหุนหันพลันแล่น เด็กจะขาดความยับยั้งชั่งใจ ไม่สามารถอดทนที่จะรอคอยหรือทำสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามขั้นตอนได้ อาจแสดงออกในรูปแบบของการชอบแกล้งเพื่อน ชอบใช้ความรุนแรง ไม่สามารถรอคิวได้ ชอบแซงคิว เป็นต้น ลักษณะพฤติกรรมและการแสดงออกร่วมกัน แต่โรคสมาธิสั้นที่เป็นผลมาจากปัจจัยทางพันธุกรรมและความผิดปกติของสมอง เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก และจำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง ตรงกันข้ามกับโรคสมาธิสั้นเทียม ที่พบว่าเด็กสมัยนี้มีแนวโน้มที่จะเจ็บป่วยจากอาการของโรคดังกล่าวเพิ่มมากขึ้น แต่ก็สามารถป้องกันและแก้ไขได้หากเข้าใจถึงที่มาที่ไป โดยพิจารณาได้จาก 3 ปัจจัยสำคัญดังนี้ค่ะ ปัจจัยแรกคือเรื่องของโลกแห่งเทคโนโลยี ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของคนสมัยนี้ไปอย่างสิ้นเชิง ไม่เว้นแม้แต่เด็กเล็กที่สามารถเข้าถึงสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างง่ายดาย อันเป็นผลมาจากการที่หลายครอบครัวไม่มีเวลาเลี้ยงดูเนื่องจากการใช้ชีวิตที่เร่งรีบ ทำให้ต้องให้ลูกเล่นโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตเพื่อให้ลูกอยู่นิ่งๆ ไม่รบกวนการทำงานและไม่วิ่งเล่นไปทั่วจนอาจเกิดอันตรายกับตัวเด็กได้ แต่สิ่งที่ได้มาก็ต้องแลกกับความเสี่ยงในการที่จะทำให้เด็กเป็นสมาธิสั้นเทียม หากปล่อยให้เด็กอยู่กับสิ่งเหล่านี้นานเกินพอดี สมองจะถูกกระตุ้นด้วยแสงสีบนหน้าจอที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างรวดเร็วตลอดเวลา ทำให้เด็กไม่สามารถรอคอยหรือมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ปัจจัยที่ 2 เป็นเรื่องของโลกแห่งการแข่งขัน พ่อแม่จำนวนมากในปัจจุบันตั้งความหวังกับลูกเอาไว้สูง ต้องการให้ลูกมีผลการเรียนที่ดี จึงพยายามเร่งผลักดันให้เด็กทำสิ่งต่างๆที่เกินวัย เช่น การเรียนพิเศษอย่างหนัก หากเด็กยังไม่พร้อมหรือถูกบังคับมากเกินไป ก็จะแสดงออกด้วยการต่อต้าน ในรูปแบบของอาการเหม่อลอย หรือความเครียด ความวิตกกังวล กลัวความผิด ไม่มั่นใจในตัวเอง ซึ่งล้วนส่งผลเสียต่อพัฒนาการและบุคลิกภาพของเด็กทั้งสิ้น และปัจจัยสุดท้ายเป็นเรื่องของโรคที่สร้างจากในบ้าน หลายครอบครัวในปัจจุบันมีความเห็นไม่ลงรอยกันในวิธีการเลี้ยงดูลูก เช่น การที่แม่ดุเข้มงวดแต่พ่อใจดี หรือการที่พ่อแม่มีความเข้มงวดในการเลี้ยงดูลูกแต่ปู่ย่าตายายตามใจ ทำให้เด็กเกิดความสับสน อาจเกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น หากถูกตามใจมาก มักจะไม่สามารถอดทนรอคอยได้ เอาแต่ใจ มีความก้าวร้าว อารมณ์รุนแรง หากเข้มงวดมากไป เด็กก็อาจหวาดกลัวและแสดงออกด้วยอาการไม่มีความมั่นใจ เหม่อลอย เป็นต้น การเลี้ยงลูกที่ขาดความชัดเจน ปล่อยปละละเลย ขาดการเรียนรู้ และขาดการฝึกฝนความรับผิดชอบตั้งแต่ที่บ้าน นับเป็นค่าเสียโอกาสในการสร้างพัฒนาการให้เด็กไปในทิศทางที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตาม คุณพ่อคุณแม่สามารถเบาใจได้ค่ะ โรคสมาธิสั้นเทียมนี้สามารถป้องกันและแก้ไขได้ นั่นก็คือการจัดการกับสภาพแวดล้อมและเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงดูให้เหมาะสม ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ อันดับแรก คุณพ่อคุณแม่คือตัวแปรสำคัญในการให้ความรัก ความอบอุ่นแก่ลูก ควรสร้างเสริมความสัมพันธ์ ความเข้าใจ และใช้เวลาร่วมกันให้มากที่สุด อันดับที่ 2 คือลดเวลาในโลกออนไลน์ลง เลี่ยงการให้ลูกจดจ่อกับหน้าจอที่มากเกินความจำเป็น อาจใช้วิธีตกลงร่วมกันกับลูกเรื่องระยะเวลาที่เหมาะสมในการใช้งานอินเทอร์เน็ต และควรมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ร่วมด้วยทุกครั้งค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของการเสริมสร้างการเรียนรู้ของลูก เช่น การสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่เหมาะสม ลดสิ่งเร้าที่จะทำให้ลูกเสียสมาธิ ลดความกดดันต่อลูก ให้ลูกได้ฝึกคิด ฝึกตัดสินใจด้วยตัวเอง หากลูกเป็นสมาธิสั้นเทียมแล้ว และไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งใดได้เลย ให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตลูกค่ะว่ามีความชอบในด้านใด เขาจะสามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เขาชอบได้ ให้ส่งเสริมลูกไปในทิศทางที่เหมาะสม เพื่อเกิดการพัฒนาต่อยอดต่อไปค่ะ และสุดท้ายคือช่วยส่งเสริมให้ลูกรู้จักการวางแผน การมีเป้าหมาย การทำงานเป็นขั้นตอน เมื่อลูกทำได้สำเร็จก็ควรกล่าวชื่นชมหรือมีรางวัลให้ลูกค่ะ สุดท้ายนี้ หวังว่าทุกๆท่านที่ได้รับชมวิดีโอนี้ จะสามารถเลี้ยงดูเด็กได้อย่างเหมาะสม มีพฤติกรรมและพัฒนาการที่สมวัยในทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ